สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลอีกนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับการ์ดหน้าจอนะฮะที่มีราคาสูงมากๆถึงกับซื้อรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะฮะ
They, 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 they,
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลอีกนะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับการ์ดหน้าจอนะฮะที่มีราคาสูงมากๆถึงกับซื้อรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะฮะถามว่าทำไมมันถึงมีราคาถึงซื้อรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ได้เลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้ฮะเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับผมราคานะครับตอนนี้ที่ผมขายได้นะฮะอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน บาทครับฟังไม่ผิดครับทุกคนที่ผมถืออยู่นี่มีมูลค่าสามเอ้ย แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับของจริงนะครับแล้วก็มีคนซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโพสต์ไปเมื่อตอนเย็นนะฮะคนถามซื้อมาเยอะมากนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็ได้ขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ GeForce นะครับผมเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับนี่รูปร่างหน้าตาลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวขอวางก่อนนะ อันตรายเว้ยอุตส่าห์รับเงินเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้มีพัดลมพัดลมนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นมือเดียวนะผมใช้คนเดียวแล้วก็ใช้แค่เล่นเกมนะครับผม stream บ้างเป็นครั้งคราวนะครับแต่ถามว่าไอตัวการ์ดจอตัวเนี้ย stream แล้วมันหนักไหมผมว่ามันกระจอกไปนะครับกระจอกไปการ์ดจอตัวนี้มันต้องทำอะไรที่ได้มากกว่านี้แล้วก็ที่มันโหดกว่านี้สามารถเล่นเกมได้แบบ สี่ เค สบายๆแบบปรับ Ultra อะไรประมาณนี้คือแบบสบายมากเลยนะครับแต่ถามว่าตอนที่ผมซื้อมาราคาเท่าไหร่ตอนผมซื้อประกอบกับเครื่องนั้นน่ะจะอยู่ประมาณแสนแสนสองถึงแสนห้าผมจำไม่ได้นะราคาที่แน่นอนนะครับผมแต่การ์ดหน้าจอเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะโดยการ์ดหน้าจอเปล่าๆตัวนี้นะผมซื้อมาตอนนั้นก็ประมาณ สามสี่หมื่น นะครับแต่ณวันนี้ถามว่ามันทำไมถึงแพงขึ้นหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็ยังไม่รู้ที่การ์ดจอมันแพงขึ้นเพราะว่ามันขาดตลาดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วถามว่าเอ้าการ์ดจอทำไมขาดตลาดคนร้านขายคอมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเขาไม่ไปซื้อกันทำไมต้องมาซื้อกับพี่เบลคืออย่างนี้ครับอันนี้มันเป็นการ์ดจอที่แล้วมากณตอนนี้คือขาดตลาดจริงๆครับเพราะว่าคนที่เขาแบบว่าหัวอิเล็กทรอนิกส์หน่อยหัวแบบว่าทันสมัยหน่อยเขาก็จะเอาการ์ดจอพวกนี้ฮะไปทำเหมืองครับทุกคนทำเหมืองก็ลองไปศึกษากันดูนะฮะว่าเหมืองคืออะไรขุดบิตคอยน์นะครับผมเขาก็เลยเอาพวกนี้ไปทำเป็นเหมืองขุดบิตคอยน์เพราะว่าตอนนี้สกุลเงินบิตคอยน์เนี่ยมันมีราคาที่สูงมากๆนะครับจากเมื่อตอนต้นปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทตอนนั้นถือว่าฮือฮามากเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหยียบไปเกือบสองล้านครับหนึ่งบิตคอยน์เกือบสองล้านและบิตคอยน์มันสามารถหาได้โดยแค่เราเนี่ยเสียแค่ค่าไฟนะครับผมแล้วก็เราก็ขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อยๆแล้วก็ run เครื่องมันไว้ไปในเว็บไซต์ของเขามันก็ run แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆมันก็จะสะสมบิตคอยน์ไอ้เจ้าบิตคอยน์เนี่ยมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆจนเป็นเงินแท้ๆนะครับที่สามารถมาแลกเป็นเงินแท้ๆได้อันนี้ลองลองไปศึกษากันลึกๆดูนะครับผมแต่ว่าผมเองอะถามว่าผมอยากขุดบิตคอยน์ไหม ก็อยากแต่ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นเกมมากกว่า ผมก็เลยไม่เอาในด้านที่แบบว่าจะมานั่งขุดบิตคอยอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็เลยตัดสินใจฮะเห็นว่าช่วงนี้ราคามันแพงนะครับผมราคาแพงก็น่าจะหนึ่งเท่าตัวได้นะครับผมผมก็เลยตัดสินใจขายมันนั่นเองนะครับในราคาที่ แปดหมื่นห้าพัน แต่พอดีอ่าเจ้าของเขาเนี่ยก็เลยต่อนะครับผมก็เลยลดให้เขา สองพัน ก็เหลือ แปดหมื่นสามพัน นะครับโอนมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะเขาโอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะแพ็คส่งเขานะฮะเขาอยู่กรุงเทพนะครับพี่พี่ชายเขาอยู่กรุงเทพเขาน่าจะเป็นคนบิตคอยแหละเนาะคนขุดเนี่ยเนาะ
ใช่ น่าใช่อ่ะ
ก็เลยแบบประมาณนั้นนะเออแต่ถ้าใครมีการ์ดจอช่วงนี้ผมแนะนำนะถ้าเราไม่ได้สายขุดบิตคอยอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ขายนะครับอย่างเช่นไอบินเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นสี่พัน ของผมจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่นห้าพัน แต่ถามว่าผมได้ในราคาที่โอเคไหมผมถือว่าพอใจแล้วล่ะนะครับผมเพราะว่าราคาของผมเนี่ยมันอยู่ครึ่งๆกลางๆระหว่าง แปดหมื่น กับ เก้าหมื่นห้าพัน นึกภาพออกไหมครับถามว่าอนาคตไอ้การ์ดจอตัวนี้มันสามารถที่จะราคาสูงได้มากกว่านี้ไหมส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเจ้าอ่าตัว บิตคอยน์ เนี่ยมันมีราคาที่สูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่ลองศึกษาลองไปทำลองไปเล่นกันดูนะแต่สำหรับผมนี่ไม่มีเวลาว่างที่จะศึกษาเรื่อง บิตคอยน์ นะก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับผมก็เลยตัดสินใจขายดีกว่านะครับผมเออนะฮะก็เลยเนี่ยทุกคนก็ต้องไปลองศึกษากันดูนะว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมคนถึงกล้าซื้อการ์ดหน้าจอตัวเนี้ยที่ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้ราคาแรงขนาดนี้กับผมได้นะลองไปศึกษากันดูนะครับผมว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่ต้องที่ทำให้เขาได้เงินมากกว่าที่เขาจะต้องมาลงทุนแบบนี้นึกภาพออกว่าภู
นึกมาออก
เขาอาจจะได้มากกว่าที่เขามาซื้อแบบนี้มหาศาลน่ะ
เขาเลยยอมลงทุนขนาดนี้
อืมมันเป็นการลงทุนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการหน้าจอของผมเนี่ยประกันจนถึงปีเท่าไหร่เมื่อกี้ที่ดูปี
สุด สองพันยี่สิบสาม
สองพันยี่สิบสาม และปีนี้สองพันเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดการหน้าจอผมเพิ่งซื้อมาไอ้ภูมาอยู่ทำงานกับพี่กี่เดือน
ประมาณห้าถึงหกเดือนประมาณห้าเดือนครับ
อ่ะเท่ากับการ์ดหน้าจอตัวนี้ที่มาอยู่กับพี่
เอาเพิ่งซื้อมาเนี่ยนะ
ก็ตอนที่เองมาใช่ไหมมันมีคอมตัวนั้นใช่ปะ
ใช่ใช่อ๋อใช่นึกออกละ
ถูกต้อง
อ่าใช่เพิ่งซื้อมาจริง
นั่นแหละ อ่ะอันนั้นเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ถูกปะ
ถูกไหมพี่ถูก
อ่ะแต่อันนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์
เพิ่งซื้อมาเลยอะไม่นานนี้นะ
ถูกต้องถูกต้องใช่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ความดีของตัวนี้ก็คือมันเป็นแบบว่าสามพัดลมครับทุกคนคือมันจะเย็นคูณสามนั่นเองตอนที่ผมเล่นเกมแบบหนักๆแล้วก็ stream ไปด้วยนะครับอุณหภูมิจะอยู่แค่หกสิบเองนะไม่ไม่ไม่ถึงแบบแปดสิบ เก้าสิบแบบไม่เคยมีเลยนะครับอุณหภูมิจะอยู่แค่หกสิบเองคือเป็นอะไรที่แบบว่า มึงยังเปิดแบบหลายๆหน้าจอพร้อมเล่นเกมพร้อม stream ได้ถ้าเน็ตแรงพออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเออผมก็ถามว่าใจเสียดายไหมก็คงไม่ได้เล่นเกมแล้วนะครับทุกคนแต่มันก็ยังสามารถเล่นได้อยู่เพราะว่าเรามีเมมบอร์ดที่ดีและอย่างหนึ่งเรามี เขาเรียกว่าอะไรนะ ซี พี ยู ที่แรง ซี พี ยู ผมก็สามารถแทนการ์ดหน้าจอได้นะครับผมผมก็จะใช้ ซี พี ยู ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับก็น่าจะเล่นรัดได้ด้วยแหละนะครับผมก็ถือว่าปล่อยการ์ดหน้าจอไปแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคามันดีนะผมก็เลยต้องปล่อยไปนะครับหลายๆคนที่มีการ์ดหน้าจอแล้วตัวเองเล่น แบบว่ามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แบบว่าขุดบิตคอยอะไรเงี้ยผมแนะนำให้ขายนะช่วงนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะอันนี้คือ แปดหมื่นสามพัน จริงๆนะฮะที่เขาโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ผมมีสลิปทุกอย่างเลยที่เขาโอนมานะฮะคือแบบดีใจโพสต์ตอนเย็นออกไปแล้วแล้วคนถามมาโคตรเยอะแต่ผมก็ต้องบอกว่ามันติดจองนะครับก็คือเขาใจมาแหละเขาบอกว่าเนี่ยเขาไม่พูดเยอะเลยนะเขาคุยกับผมคนที่จะซื้อนะเขาคุยกับผมแบบว่าง่ายมากคือเขาบอกว่าอันเนี้ยลดได้เท่าไหร่ผมบอกว่า แปดหมื่นสามพัน พี่เขาบอกเอาเลยถ่ายรูปให้ผมดูหน่อยก็คือถ่ายรูปแบบว่าถ่ายรูปกับอ่าไอ้ตัวเนี้ยถ่ายรูปกับอ่าการ์ดหน้าจอกับตัวผมเนี่ยถ่ายรูปส่งให้เขาดูหน่อยเขาอยากจะรู้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับผมผมก็เลยถ่ายแล้วส่งเข้าไปเขาก็โอนตังเลยเขาไม่พูดอะไรสักคำเลยนะฮะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดอะคนเหมือนเหมือนพี่อะคนแบบพี่เลยคนแบบเนี้ยเขาแบบโอนไว
โดนไวโอนไวมือไวไปหน่อย
<laughs> โอนไว โอนไวโอนไวแต่ดีไงมาซื้อกับเราเราไม่โกงอยู่แล้วไงเพราะว่าเราแบบมีเครดิตอยู่แล้วเนาะไหนจะเฟซคนติดตามไหนจะ YouTube ด้วยแล้วก็คลิปนี้ก็เนี่ยเป็นการประกันด้วยว่าเราเนี่ยขายจริงๆเราไม่ได้แบบโพสต์เรื่อยเปื่อยนะฮะก็คือขายแบบตั้งใจขายจริงๆเพราะว่าราคามันดีนะฮะตรงๆเลยนะฮะราคามันดีมากนะครับผมก็นี่มีกล่องด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูกล่องเดี๋ยวขอวางดีๆก่อนอ่ะวางหน้าพัดลมแล้วกันไม่เป็นไรหรอกเนาะ มีกล่องด้วยครับเดี๋ยวผมให้ดูกล่อง นี่ครับอันนี้คือกล่องมัน นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใครมีอยู่นะแนะนำนะถ้าไม่ได้ขุดบิตคอยผมแนะนำขายนะแต่ถ้าสำหรับใครเอ้ยกูไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเงินว่ะมันก็แค่เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวนึงไม่เห็นจำเป็นต้องขายก็แล้วแต่แล้วแต่นะความคิดนะแต่สำหรับผมแนะนำให้ขายนะเพราะว่ามันเดี๋ยว ผมก็ไม่รู้หรอกว่าการ์ดหน้าจอมันจะราคาลงกว่านี้ไหมผมก็ตอบไม่ได้ผมไม่รู้หรอกว่าการ์ดหน้าจอมันจะแพงกว่านี้ไหมแต่สำหรับผมผมไม่ได้ใช้นะคือผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ stream เกมนะครับผมก็เลยขอขายไว้ดีกว่าอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรื่องมันซาอ่าเขาผลิตการ์ดหน้าจอเพิ่มขึ้นมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถทำให้ราคาการ์ดหน้าจอเนี่ยเข้ามาเหมือนเดิมได้ผมก็ค่อยซื้อมาใหม่อาจจะเอาตัวที่แรงกว่านี้นะครับผมในวันที่ผมอยากเล่นเกมจริงๆนะแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นนะแล้วก็ผมก็ติดแบบขี่รถนู่นนี่นั่นวิบากอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยขายดีกว่านะครับผมตัวนี้นะใครมีแนะนำขาย แปดหมื่น บวกรับประกันได้เลยตอนนี้วันนี้ลงคลิปวันนี้ไปดูบ้านตัวเองว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับลองไปหาดูนะครับรับประกันได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมใครที่ขุดบิตคอยน์ผมคิดว่าเขาก็คงได้เยอะกว่าที่มาซื้อของผมอ่ะไม่งั้นเขาก็ไม่กล้าลงทุนระดับแบบการ์ดหน้าจอแม่งซื้อมา สามสี่หมื่นเงี้ยซื้อมา แปดหมื่น มือสองนะซื้อจากผมนะนี่คือมือสองนะซื้อ แปดหมื่น
โอเค
บ้าไปแล้วยังไงก็เอ้ยแต่แต่เขาได้เยอะกว่าแหละเขาไม่งั้นเขาไม่กล้าหรอกถูกป่ะแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมขายแบบนี้คนเดียวนะคือแค่พ่อค้าคนกลางอ่ะที่เขารับเขาก็รับ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วนะเฟี้ยวป่ะสุด
เฟี้ยวพี่
สุด
สุด
คือการ์ดหน้าจอตอนนี้คือสุดมากนะครับใครที่มีอยู่ก็แนะนำละกันนะว่าขายดีกว่านะถ้าไม่ได้แบบซีเรียสว่าจะต้องเล่นเกมทุกวันหาเงินกับการเล่นเกมอย่างเงี้ยผมว่าแนะนำขายดีก กว่านะครับผมโอเคยังไงคลิปนี้ก็ต้องฝากขอบคุณนะครับพี่คนที่เข้ามาซื้อนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้บิตคอยน์มาแรงมากถ้าใครที่ขุดกำลังขุดบิตคอยน์อยู่ก็ขอให้ขุดได้เยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็โอ้โหบางคนรวยเลยภูบางคนวัยรุ่นอ่ะมีบิตคอยน์สองสามตัวอย่างเงี้ยสี่สามสี่ห้าล้าน
อืม
รวยจัดยอมรับเลยครับว่าครับแต่ผมหัวไม่ไปทางนั้น <laughs> ยอมยอมโอเคยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมก็พามาดูแล้วเนาะการ์ดหน้าจอราคา แปดหมื่น ทั้งชีวิตนี้ผมก็ไม่กล้าซื้อเหมือนกันนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.